สบายดีเจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบมาพ้อกับนาตาลีกาเพ นาตาลีสิพามาซื้อหมากเขียบพี่น้อง หมากเขียบอยู่บ้านโพธิ์ศรีแก้ว กำลังสิเข้าบ้านเขาเจ้า สิมาซื้อ ว่าจักโลเท่าใด ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ก็เป็นตาแซ่บอยู่ได๋ เป็นกอง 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 นาตาลีสิพาแวะเบิ่งเบิดคู่กอง เบิดคู่ฮ้านพี่น้อง 5,000 พี่น้อง ถุงหนึ่ง 5,000 กีบ ซื้อแซ่บ อันนี้โล 10,000 โล 15,000
โล 15
โล 15,000 นะ นาตาลีเจ้าตลาดลำไย 5,000 กีบพี่น้อง
โล 15 2 โล 25
จัดมา 15 คือกัน
เออ อันนี้โลหนึ่ง ดิบโลหนึ่งบ่
เดี๋ยว หมากแข่น เฮาจะได้หมากแข่นนี่บ่
หมากแข่นสิมาอีกบ่ มื้ออื่นสิเอามาให้
มื้ออื่นสิเอามาให้
เอาตัวสุกหรือตัวดิบ
เอาปล่อยลงแล้ว มาเอาเข้าพวงมึง ย่างตรงเด้อ ตรงฮ้านช่างอ้อยเด้อ
เอาตัวนี้บ่ เอางาม
ตรงไปเด้อ เบิ่งเด้อ รถเหยียบเด้อ
ยังได้หมากแข่นอยู่
มื้ออื่นพุ้นแหละเขาพามานั่น
เขาบ่ทันไป
ว่ามาหมากแข่น
เอาหลายจะบอกหมากแข่นนะ
เขาเจ้าสั่งเจ้าจะไล่ตื่นเขาแล้ว
ของเจ้ามื้อนะ
เบิดแล้วขอให้
มึง อ้าว บ่เห็นหุ่งเลย หมากเขียบก็กองใหญ่ กองละ 10,000 บ่ 15,000
เออ
โลละ 15,000
สิเมือบ้านใด
เมือ
ฮะ ว่า
โอ้ย ผัวจะไปขึ้น
เมือบ้านด่าน
โอ้ย เจ้าพ่อ
เอาจักพันเอา
โล 15,000
เขียบงามๆ บอก
เขียบงาม เขียบโพธิ์ศรีแก้วพี่น้องป้องปาย อันนี้โลเท่าไหร่นี่นะ นี่ก็คือกัน อันนี้ก็ 15,000 10,000 บ่ได้บ่
เอาจักโลสองบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะ เลือกเอาใส่
ปิดใหม่ๆ บ่
เออ ใหม่ๆ สดๆ เลย
เอาตัวใหญ่ดีกว่า ข้อยมักใหญ่
ตัวใหญ่ 15 ตัวน้อย 10
บ่ได้ เอาโลเดียวนี่แหละ
เออ 2 โล 25
หมอเป้บอกให้รับ
ฮะ โลเดียว เอา 15,000
เออ ได้ ได้
เอาดิบสุกนำแน่ละจ้ะ
บ่
งามคือลาวแล้วบ่
ใส่สุกนะ
นี่สุกคน
เอาดิบนี่แหละ
โอเค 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 ขอบใจ
เอ๊ะ น่ะ ยืนไม่ได้กินมันแค่นี้ลูกกันน่ะ
โอ้ ไกลไปเลย อ๋อ บ่ได้ ผมลูกใหญ่ ฮะ
15,000 ถือด้วย
มาเด้อมาเด้อย่ามาทางพี่ย่ามาทางพี่
ใจเด้ อ
โรตีเด้อโรตีเด้อ
กล้วยปิ้งพี่น้องกล้วยปิ้ง
เย้เอ้ยซื้อโรตีซอยแน่
โรตีอันเท่าใด
5,000 กีบ
เอาบ่อ้าย บ่ร้านบ่เอา กล้วยปิ้งพี่น้องกล้วยปิ้งแม่ค้ากล้วยปิ้ง มะเขียบ มะเขียบก็มี มะแขนกองเท่าใดพี่นะพี่น้อง
อะไรนะ
เจ้า มากนะกองเท่าใด
เออเป็นหมัดหมัดละ3,000
มัดละ3,000เอา มะเขียบพี่น้องอะหมากสมอบ่นี่นะ
โดย
สมอมะเขียบ เอามาเอาให้ในสองหมัด เดี๋ยวเลือกมาก่อน มะแขนพี่น้องตำใส่กับ
แซ่บแล้วน่ะ
หมักพริกแห้งเป็นแจ่วพี่น้องแซ่บ
พริกแห้งปลาป่นปลาแห้ง
ป่นปลาแห้งเนาะ แซ่บ มะเขียบพี่น้องมะอึพี่น้องมะอึมะพริก โอ้ยกบบ่นี่นะ
แม่
กบ
คู่ละ10,000
ฮะ
คู่ละ10
คู่ละ10,000กีบพี่น้องกบ กบน้อยกบน้อยกบน้อย ปลาก็มี หอยพี่น้องหอย หอยปังหอยโข่ง หวายพี่น้องหวาย หวายมัดเท่าใดนี่นะ
มัดละ20 3 มัด 50
อ๋อ เอี้ยนบ่นี่นะ
โดย
เออเอี้ยน
โล 70
70กระปอมก็มี อันเท่าใดนี่นะ โต
ตัวนั้นบ่150,000
อ๋อ
ตัวนี้80 สนใจก็ต่อได้
ยังกระปอมบ่นี่นะเออกระปอมพี่น้อง โอ้ หอยยังไงนี่นะ หอยหอมบ่ อ๋อ มะเขียบพี่น้องเป็นกองเป็นกองอยู่
ปลาดุกนาบ่สนใจบ่
ใช่
ปลาดุกนากับปลาข่อปลาดุกนามันหายากปลาดุกนา
ปลาดุกนาปลาคอนา ปลาคอนาก็เป็นตาแซ่บเนาะ
โดย
กบโอ้เอี้ยนนะ
อืมเอียนเต่านี่กบ
เอี้ยน แม่ค้าขายก็งามงาม
<laughs> มาแต่บ้านใดนี่เจ้าฮะ
มาแต่พูนทาง
ฮะ
บ้านด่านพู้น
เออคนบ้านด่านเฮานี่หวะ
เจ้า โอ๊ย
อืมคนเมืองทางนี้
อิหยังเขาเอิ้นกบบ่นี่กบหรือเต่าเนาะเขาว่ากบ
เต่า เต่าสามชั้นอันนี้นะ
เต่าสามชั้น ปลาข่อก็ใหญ่ ปลาข่อใหญ่ผู้ค้าก็หล่อๆ
ใจขอบใจหลาย
แม่ค้า อื้อฮือกบ ตลาดยามแลงพี่น้อง หวายกองเท่าใดนี่นะ
5,000
คนละ 20 สามคนนะ
คนละ 20
จำมัน
เอาบ่ไหวบ่
เจ้าก็ถ่ายพ่อค้านั้นในบ่น้อยหนึ่ง
เอาพ่อค้านำ
ข้าก็ยังเอาก็
พ่อค้าก็สิเข้ากล้องนำมาอื้อมาอื้อ
คอยว่าหยอกสื่อเด้อ
ตั๊กแตนบ่นี่นะ
ละเน่แน่กันได้
โดย
เจ้าตะกะแตนน่ะตรงกับข้าวพัด
ถุงละ20,000ผักกะแยงพี่น้อง
ผักขะแยงอยู่ในกระทาม
ไปทับเอาหลุดมาไป หอยปังบ่นี่นะแม่ใหญ่
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
หอยนางงาม
หอยเชอรี่ อันนี้หอยหยังซะนี่นะเชอรี่คือกันบ่
หอยขี่กระต่ายหอยปังหอยหอม
หอยขี้กระต่าย หอยพี่น้องหอยก้อยกินต้มกินซอย หอยหอมบ่นี่นะไปเบิดเลย หอยหอม มีแต่เครื่องขายบักพริกแต่เท่าใดแม่ใหญ่นี่นะ5,000บ่
5,000 กีบ
เทื่อละ5,000พี่น้อง20 บาท หวาย มีหวายมีเสียงหลุดเสียงเรือพี่น้องโอ๊ยอึกทึกอยู่ ตั๊กแตนพี่น้องตั๊กแตนบ่ถ่ายซื่อ ตั๊กแตน ขอถ่ายหน่อยเด้อ ตั๊กแตนขัวจิโร่ขัวพี่น้องเอาบ่อ้าย จานเท่าใดนี่นะ เลือกเอาแม่อ้ายจะเอาตัวใด
ซื้อซอยให้ไหม อันนี้ค่ะมีเงินฉันเข้าไปซื้อคอกับเขา
เลือกเอา
เอาจะได้ลูกเอาดักแร้บอก เออ
จกเงินก่อนทั้ง
เอา215,000ก็ได้ลูก เอาบ่
จั่งซี้ก็ได้บ่ อ่ะดึงดูหูดดู
ป้าลืมอีแรงบัด
อือ ไป อืม ถ่ายไปถ่ายมา
ได้จะต้อง
โอ้ หมากหยังน้ออันนี้นะ หมากเกี้ยง หมากส้มโอคือใหญ่แท้พี่น้องนะ อืม หมากม่วง
เรียกแล้วก็ในส่วนใหม่เป็นครับเป็น
ขนมโขกพี่น้อง ขนมโขกอันละ 5,000 20 บาท
ซื้ออย่างน้อ
มาเลาะซื่อๆเลาะถ่าย
ซอยเนี่ย
หมากอึบ่หน่วยเท่าใดนี่นะ
20,000
20,000มันเด้อนี่เนาะ
มันหั่นแหละตัวใหญ่25
อืม มาเลาะ
สองจาน15แมงใหม่กันนะ สามจาน 20
อ๋อ 3 จาน 20ไข่เป็ดก็มีเนาะหน่วยเท่าใดนั่นน่ะ
ไข่เป็ดหน่วย2,000 กีบ
หายังเช้า
โดยเขียบ
มาเขียบได้ทั้งเตาได้บอก เขียบหนังแล้วนี่
เขียบหนังบ่
เออหนัง
กองเท่าใดนั่นน่ะ
อันนี้นะ10,000อันนี้
อืม
5,000จานละ5,000ถ้ากระปิดมามันนี่ได้หนึ่งชุดมามันนี่
เขียบหนัง
หนัง
หักได้แล้วได้แล้ว ฮะ
อันละพันนะ
โดยร้านให้ถ่ายนี่ สัตว์ป่าพี่น้องสัตว์ป่าอิหยังนี่นะ บ้าง อ้าย งู
แม่
ใครเอางูอะ
นะคะ เยี่ยน
เอียน งูสิงพี่น้องในถุงแย่น่ะงูสิง เห็นบ่ งูสิง งูสิง อ้าย ย้านย้านย้าน
ยังบ่ตายได้เนาะ บ่ตาย
หึ ตายแล้ว
ยังพอคืออยู่
กระต่ายน้อยอันนี้นะ กระต่ายน้อยพี่น้อง จิ๊บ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 
เห็นดินใจ
นกเอี้ยง นกน้อยพี่น้อง อะหยังอันนี้นะ พ่อค้า
บ้าง
อ้าว บางบ่นี่นะ ม่าง ตาที่ตนมัน ม่าง ถ้ามันใหญ่แท้ มันบินได้นี่เนาะ ม่างใหญ่พี่น้อง ม่างถ้ามันใหญ่แท้นี่นะ บาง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  บางบาง บางใหญ่
มันบ่ครบ
ผู้ถ่ายก็ถ่ายบ่เป็นเอาลงไป เลาะตลาดพี่น้องเลาะตลาด เลาะเบิ่งของเลาะเบิ่งของขาย อันนี้เห็ดหยังบ่นี่นะ
เป็นลิ้นจือ
เห็ดลิ้นจือ เห็ดลิ้นจือ เห็ดลิ้นจือกอง เท่าใดบ่
แม่ กล้องเท่าใด กล้องเท่าใดนี่ ของชาว
อ๋อ กองละ20,000เห็ดลิ้นจือพี่น้อง กองละ20,000มะเขียบก็มี
มันก็ว่าง
ห้างโตก็มี
เมื่อต้มเมื่อช่วงอันนั่นกินก็ได้เลย
มะเขียบก็หลายพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่ เบิดคูฮ้านพี่น้องเลาะเบิ่งเบิดคูฮ้าน
เอาบ่10,000 2 อัน 15ก็ได้ 3 อัน 20ก็ได้นี่
ไทยเรื่องเบิดซองน้ำผึ้งขวดเท่านั้นน่ะนะ
ตัวใดตัวน้อยหรือตัวใหญ่
ตัวน้อยนะ
ตัวน้อย30ตัวใหญ่90 80
อืม
ขอ10,000ครับ มาเขียนเดินทาง
หืม
เออเขาก็ต่อ
มักซิดา
มาเขียนบ่ต่อบ่
ห้างโตพี่น้อง ห้างโตก็มีมะเขียบก็มี
เอาว่ามาเขียน
ได้แล้ว
บักมาลินไม้เด้อ
ลิ้นไม้บ่
5,000 กีบ
เพื่อนมีอยู่
ทางต่อได้บ่
มีสุผสม
สะหัวใส่ ใส่รสหอมห่วย
ในอัน ในเฟซอันเดียว
อื้อหือปลาแห้ง ปลาแห้งพี่น้องปลาแห้งมัดเท่าไรนี่นะ
ฮะ
ปลาแห้งมัดเท่าไรน้อ
อะไร 10,000 10,000ตัวนี้เท้าตัวนี้ นี่ปลาขอได้ หอยปังกระต่ายกะหอยละโลละ 10แม่นแหละ
10,000บ่นี่นะ
สามอัน25กับสามอันสามอัน
10,000ปลาแห้งพี่น้องปลาข่อปลาแห้งปลาเด็ก
ครับ เบอร์36
บ่ เออหอย
เออก็ห่างไทยมันก็มัน50ถึงแล้ว สีขาวอ่ะถือกว่า
หอยปังหอยแครงหอยปังหอย
เบอร์ 36 เด้อ
หอยพี่น้องหอย มะขามป้อมทีนี้ได้บัดนี้นะ กระโตกพี่น้องกระโตกไม้ กระโตกไม้
เพื่อนมันขายคนที่ขาย
กับอันหยังอันนั้นนะ
กระบอง
กระบองพี่น้อง กระบองเลขสร้าง บ๊ายบายคลิปนี้จบที่นี่พี่น้องบ๊ายบายโอกาสหน้าพบกันใหม่